หลานยามึนบ่ อีพ่อเอากงมาใส่ บ่ฮู้สิไป เล่นใส แต่เว้ากับใจไปเล่นพูดไปเล่นพุ่น สวยมากค่ะน้องอาอายที่สวยที่สวยนะคะเพราะว่า เดี๋ยวแล้ว หลานยามึนบ่
สุด
อีพ่อเพิ่นเอา
ๆอีพอเอากงมาใส่
หลานยามึนบ่ อีพ่อเอากงมาใส่ บ่ฮู้สิไป เล่นใส แต่เว้ากับใจไปเล่นพูดไปเล่นพุ่น
แต่เบาในใจเอาแสตีเท่านั้น
หลานยามึนบ่ อีพ่อเอากงมาใส่ บ่ฮู
เซ็ตผมให้หน่อย
้สิไปเล่นใส
ไม่มีหวีหรอก
แต่เว้ากับใจยาใส่ดากแท้ บ่กล้าบอกใคร
เดี๋ยวจะไปแก้สีใหม่
หัวใจ มักเว้าน้องได้เพียงจับจองมอง
แม่ก็ต้องทาสีอะไรอ่ะบอกหน่อย
ไม้ปองเอาไว้
ปัดสีเข้มๆไงสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยสีน้ำตาลสีส้มเข้มๆที่มันไม่ใช่ชมพูอ่ะนึกออกปะ
ใน ใจ เฝ้าลอยสบตา ย่ำเขา ผ่านมาผ่านไป เว้าน้ำคำยิ้มให้
ฮะ ใช่ฮะ
หัวใจคือจังมีแหง และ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 พวกแดงยางพ่อมีหวังกว่า
ทำให้มันตรงหน่อยสิ
พ่อแม่นจังแม่นลอง
ผมปิดอะ
ในน้อเกินอีแน่
เห็นไหมแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
เว้าออกไป หัวใจว่าฮักน้องแท้
เจ็บไหมนี่ลูก
ที่ตรงตำแหน่งผู้พ่อเว้าบอกเล
พี่จะให้แม่มาร์คพี่จะให้แม่มาร์คเซ็ตผมให้
ย บ่กล้าบอกใคร หัวใจมักเว้าน้อง โอ้เด้
รำให้ฟังหน่อย อาย รำให้ฟังหน่อย
น้องอายสุขุนาพรมาแล้วจ้า ลูกพ่อจะมาหอดเอ
มันใน
ว
เต็นท์มันมีเตารีดไหม
เสียงมีหกมาหอดแล้ว
นี่ พี่ใช้เตารีด
พอวอนท่าน
ไม่นั่งมี
ให้ลำแง่ เสียงลำอีลาน้อย ขันบ่มวนละนวลหู พาลุงคอยดู โปรดอภัยหลานบ้าง
สวยมาก
พ่อจ้าเป็นคนสร้าง อีลานางคนสารต่อ
แม่มันต้องปัดสีอะไรเนี่ย
ปัดสีน้ำตาลปัดสีส้ม เพราะเราผิวเข้มไง
ว้าวตายแล้ว